สวัสดีครับผมก๊อฟ มา ผมว่าหลายๆคนคงรำคาญนะในการเพิ่มหัวใจ บัดดี้ของเราในแต่ละวันว่าเฮ้ยทำไมมันเพิ่มช้าจังวะหรือว่า เราต้องออกไปตีนู่นออกไปตีนี่หรือว่าเราต้องเดินออกไปตีบอสเพื่อที่จะได้ให้หัวใจบัดดี้เราขึ้นและวิธีนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะในการ Listen to my heart beat you
Listen to my heart beat waiting for you.
การเพิ่มหัวใจให้บัดดี้ของเราเนี่ยมันก็มีไม่กี่อย่างประมาณ6อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การลูบหัว การให้เบอร์รี่ การถ่ายภาพ การหมุนเสาใหม่ และ อะไรวะ ผมว่ามันเป็นวิธีที่รวดเร็วด้วยโดยที่เราไม่จำเป็นว่าต้องรอให้ตายหมดหรือว่าเราต้องตีให้หมดตัวมันเป็นวิธีง่ายๆเลยนะเว้ยที่เราสามารถเพิ่มหัวใจในการ battle เนี่ยได้อย่างรวดเร็วโดยที่เราเข้าไปต่อสู้ครั้งเดียวแล้วก็ออกหรือว่าเราเข้าไปแล้วก็ออกแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิปเนี่ย ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กอบตัวน้อยๆจะได้แบ่งปัน ทริคเล็กๆน้อยๆแบบนี้ให้กับทุกคนนะครับ โอเคเรามาเริ่มทริคที่1นะครับเรามาดูก่อน Battle Together อ่ะอันนี้ผมยังไม่มีหัวใจนะ เดี๋ยวเราเข้าไปใน Rocket กัน แล้วเราก็เอาบัดดี้เนี่ย มายืนว่าเราจะอยู่ช่องไหนก็ได้เว้ย อ่ะ เอาผมยืนตัวหลังสุดแล้วกันเปลี่ยนตัวหลังสุด ชื่ออะไรวะ อุลตรานี่อุลตรา เราเข้าไปปุ๊บ สักพักหนึ่ง 3 2 1 ออก เดี๋ยวเรากลับไปดูกันว่ามีหัวใจเพิ่มไหม เข้าบัดดี้อีกทีนึง มันเพิ่มมาแล้วนะครับทุกคนเห็นไหม ประมาณ30วิอ่ะทั้งหมดอ่ะตั้งแต่เข้านะครับ ส่วนในทริคที่2เนี่ยเราก็อาจจะโดนติส ชาวบ้านหน่อยนึงนะครับเพราะว่า เราต้องมาตียิมเขา นะ บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ผมตียิมไม่ได้เลยวะ ก็มันตีสีเดียวกันจะตีได้ยังไง เรามาเริ่มเลยนะครับว่า เราต้องขอเจ้าแม่สถานที่แถวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าสถานที่นี้เจ้าแม่แรงเว้ยนะเดี๋ยวเราสวดส่งก่อน
โอเคนะ เดี๋ยวเจอหน้าปั๊มเชลท่านแค่นี้ คุยกับใครอ่ะธรรมชโย
ส่วนใหญ่ที่ผมตีเนี่ยผมใช้ Mark Chop ตีทั้งหมดเลยนะ แล้วตัวที่เราจะเอามา เพิ่มหัวใจเนี่ยเราก็มาใส่ตัวท้ายก็ได้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัว buddy เนี่ยมาตีเสมอไปเว้ยนะ เราก็ไป ลืม ให้ดูก่อนหัวใจว่าไอ้นี่ยังเต็มยัง นี่หัวใจยังไม่เต็มนะ Battle Together เข้าไปยิม Battle แล้วเราก็เลือกชีต้า แต่อันนี้มันครบแล้วไงผมก็เลยแบบว่าเท่นะครับ เราเข้าไป ตีแค่ตัวเดียวเองเว้ยตีแค่ตัวเดียวเพื่อนๆนะครับอย่าไปตีลงยิมเขา แต่เขาอาจจะคิดว่าเราเขี่ยยิมไม่ใช่นะเว้ย เราตีเพื่อเอาหัวใจนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราตีแค่หัวใจเดียว ให้มันขึ้น ปั๊บพอตายปุ๊บออกไปดูว่าหัวใจขึ้นยัง ต้องขอโทษเจ้าแม่แถวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยเราก็ไปดูหน้าหัวใจเด้งแล้ว เดี๋ยวผมจะสาธิตว่า ถ้าเราตีแล้วมันไม่ตายล่ะตัวแรกอะ หัวใจจะขึ้นไหมอ่ะดู ไอ้ กูจะตี หนอนมาแล้วแม่เลยไหม เลือกทีมเดิมเลย ดู อันนี้เราเข้าไปแล้วออกเลยนะ เหมือนที่เราตีกับล็อกเก็ตอะ ดูดิว่าจะได้เปล่าหัวใจ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะนั่นก็แสดงว่าเราต้องตีตัวเดียวตายแล้วหัวใจถึงจะขึ้นเว้ย อันนี้เป็นทริคแถมนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะตั้ง buddy ตัวไหนก็ตัวนั้นเลยแต่ผมแนะนำนะเพราะว่า buddy ของเราเนี่ยเปลี่ยนได้ประมาณ20ตัวนะครับ แต่ผมไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยพอเวลาจะเปลี่ยน buddy story เนี่ย ผมเลื่อนขวาเนี่ย พอเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนได้ประมาณ10กว่าตัวเว้ย ไม่รู้ว่าเพราะมาเปลี่ยนแบบนี้เร็วๆหรือเปล่าแต่ผมลอง2แบบแล้วนะระหว่างเปลี่ยนไอ้ history กับ swap buddy เนี่ย swap buddy ครบนะเว้ยเพราะว่าเปลี่ยนแต่ละตัวทีละตัวทีละตัวแต่พอเปลี่ยนเป็นไอ้ buddy history เนี่ยมันได้ประมาณ13ตัวเองเว้ย นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าทำไมมันเปลี่ยนได้แค่นี้หรือว่าทำไมมันลดน้อยลง ช่วยพิมพ์มาบอกด้านล่างด้วยนะโอเคก็เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อเรามากที่สุดนะเว้ย เราก็ต้องเปลี่ยน บัดดี้โดยการ History อย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเราเนี่ยหัวใจครบประมาณนี้นะเว้ย เนี่ยเอาแค่นี้พอในแต่ละวันนะครับ พอตัวหนึ่งครบประมาณหัวใจแค่นี้ไม่ต้องไปปั่นเสาใหม่ เพราะว่าแถวบ้านไม่มีอยู่แล้ว ส่วนเดินก็ถ้าใครคิดว่าเดินครบก็เดินให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเปลี่ยนตัว ผมเป็นสาธิตก็คือตัวนี้ผมตั้งเอาไว้เป็น บัดดี้อยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็ไปหา บัดดี้ตัวหนึ่งที่เรากำลังจะเปลี่ยน สมมุติว่าผมเปลี่ยนตัวตุนเถื่อน นี่ เราก็สเวฟมานะครับ เราก็ทำซ้ำเหมือนเดิมเว้ยนะ โดยการถ่ายรูปป้อนเบอร์รี่ ถ้าใครอยากเร็วก็ป้อนเบอร์รี่ทองไม่ได้เลยนะ จะได้ครั้งเดียวจบๆไป แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องป้อน เอาแค่ธรรมดาพอแล้ว อย่ากินหรูอยู่สบายเกินไป แล้วก็ลูบหาง ไม่ใช่ลูบหัวนะครับ ลูบไป แล้วก็ทำอย่างที่ผมเคยบอกว่า เฮ้ย เนี่ย เจอล็อกเก็ตก็เข้าไปเกือบตี 3 2 1 แล้วเราก็ออกมาเราก็จะได้หัวใจแบบรวดเร็วนะครับ เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ยทุกๆวันเว้ย วนไป สมมุติว่าเนี่ยเพื่อนๆสามารถเหลืออีก13 ตัว ก็เราก็ทำอย่างนี้วนไปนะครับ จนถึงใกล้เย็นๆเนี่ย แล้วมันยังไม่เสร็จเว้ย เราก็ให้มันเหลือแค่ไอ้กิฟต์แล้วก็รูปหัว แล้วก็ถ่ายภาพนะ ในเวลาเร่งด่วน เราทำแค่นี้พอ เป็นไงบ้างครับทุกคน นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ ในการเพิ่มหัวใจ Pokemon GO ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใบบุญไอ้ใบเขียวๆอะ
สาดไหม
เพราะว่าในการเพิ่มหัวใจในแต่ละครั้งเนี่ย เราก็ต้องใช้เวลาเยอะใช่ป่ะ ไม่ว่าเราจะไปตียิม หรือว่าไปตีกับบอสสามสีอะไรก็แล้วแต่ ส่วนการสลับบัดดี้เนี่ย ไอ้เรื่องหัวใจเนี่ย ผมว่าเอาหัวใจที่ผมบอกไปแค่นั้นก็พอ ในการสลับบัดดี้ของแต่ละวัน มันจะได้ง่ายต่อการเปลี่ยนตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวไวเกินไปเนี่ย หัวใจมันก็ได้ไม่เต็มที่เว้ย มันจะได้คุ้มค่ากับการเปลี่ยนมอนในแต่ละวันนะครับ ก็มันเปลี่ยนได้ 20 ตัวใช่ป่ะ เราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ จนถึงใกล้ๆ 4 ทุ่ม เราค่อยหาล็อกเก็ต หรือว่า 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ย เราก็หาล็อกเก็ตได้แล้ว ก่อนจะจบคลิปเนี่ยขอฝากร้านใน IG ด้วยนะครับทุกคน ชื่อร้านว่า Golfmawa นะครับ ช่วยไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ถ้าใครว่างๆก็ไปกันได้นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ผมว่าทริคนี้จะเป็นทริคที่ทำให้ทุกคนหัวใจเบ่งบานได้ ลาไปก่อนครับ